มีแต่ภาษาเจ๊กเออไม่คือ กูเป็นคนเล่น อะไรวะพูดอะไรกูเนี่ยภาษามากูก็ผิดหวังมากภาษาเจ๊กเขาใช้เขาฟิวชั่นนะกูแต่ว่ากูจะใช้คำว่ากลายพันธุ์พืช ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดมดมเอา อย่าไปกดมั่วซั่วอย่างอื่นก่อนดีกว่า เรามาเล่นอันนี้แล้วอีลูกโป่งนี่คืออะไร อ๋อ ดีว่ะไอ้เหี้ยตาอะไรอะชิงเชียงหันเชียงเชียงหันจี้เชียงเชียงฉันจีโน่ มั่วซั่วสปิดพีมันเก่งกว่า repeater ยังไงวะแต่แล้วเอ้าแล้วพอลูกกระสุนแม่งยิงเสร็จแล้วแม่งกลายเป็นพระอาทิตย์ให้กูด้วย แต่เลขไม่สวยอะคลิปยาวไอ้เหี้ยตัดต่อยาก ไม่วะกูขอโทษ คิดไปเอง หรือว่ามันระเบิดเสร็จแล้วมันเอาแสงให้วะ ไอ้เหี้ยแป๊บนึง เอ้ยอ๋อมันไม่ใช่เอฟเฟกต์โง่ๆหรอไม่ เอาเชี่ยเอ้ย แม่งมีคอนเทนต์ให้กูเล่นตลอดเลย เอ้า พืชกูไปไหน อย่างนี้ก็สวยดิ กลายเป็น Export โอนัสเอ้าเชี่ยรีบย้ายเกินอ้า เพื่อน เพื่อนเพื่อนกูระเบิดใส่อ้าวไม่โดนด้วยใช่ไหม เชี่ยอะไรวะนะออกมานี่เสียตัดยาดีกว่าเสียพืช